สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ นี่ค่ะทุกคน เขยอีสานคนขยัน เอาอีกล่ะ ตัดหญ้าให้แม่เฒ่า หญ้าตรงนี้ยาวขึ้นอีกละค่ะ ย่านงูว่าซั่น ให้โทรบอกแม่เฒ่า หาถุงมาว่าซั่นตัดหญ้ารอ เราก็ตัดรอแม่เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ตัดแล้วก็สิใส่ถุงให้แม่เฒ่าเดี๋ยวบัดนี้ซอยแม่เฒ่า มันคัก ขยันจริงๆ บ่อยากอยู่ซื่อๆว่าซั่น ขอแต่ได้เฮ็ดคันบ่ได้เฮ็ดแล้วก็หงุดหงิดค่ะ แล้วคนมันเนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง จังเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะต้องมีแนวเฮ็ดแนวทำ ต้องมีแนวเฮ็ดแนวทำ เราจัง บ่หงุดหงิด ได้จักถุงแล้ว บ่แม่นติ4ถุงอยู่ติ ตัดแป๊บเดียว บรรยากาศบ้านยายเพ็ญมื้อนี้มีแดดค่ะทุกคน มีแดด หลังจากที่บ่มีมาหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีแดดค่ะ บักมี่ต้นนี้กำลังสิเริ่มงามเด้นี่ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มงามเริ่มใหญ่แล้ว สูงละ ปลูกหลังต้นนี้เนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ เหลือแค่นี้แหละค่ะ เมื่อใดก็มาจอบ มาลูบมาค้ำ <laughs> มายามเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสุกไป <laughs> ที่จริงแก่เต็มที่แล้วค่ะจิตัดเอาไปบ่มก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า สามียายเพ็ญน่ะอยากให้มันสุกคาต้นค่ะทุกคนค่ะบ่อยากตัดไปว่าซั่น ยังค่ะทุกคนค่ะ บ่อยาก ตัดไปบ่มว่าซั่นว่า ให้มันสุกคาต้นเลยพะนะ ก็เลยปล่อยเนาะค่ะเนาะ มาตักมาทายเด้อค่ะเด้อ มีแดดค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าก็บ่เชื่องว่าแดดแจ้มาก ค่ะลมมาน้อยๆค่ะ แต่ว่าเบิ่ง ถ้าทางสามียายเพ็ญแล้วน่ะร้อนหลายค่ะเพราะว่าเราฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮารู้สึกว่า ร้อนก็คือเราร้อนแห้งจังซี่นะคะ โอ้ยโกโก้เบิ่งหลุดล่ะอันนี้ขอบนี่จะเป็นดื้อหลายหลุดอีกแล้วจะได้มาดื้อแท้ นี่แม่ยายเพ็ญเอาถุงมาเนาะค่ะเนาะ ประมาณ 6-7 ถุงแล้วค่ะนี่ ตัดแป๊บเดียวค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราตัดดีขึ้นค่ะ ค่ะ ฝีมือเราพัฒนาขึ้นค่ะ ตัดสั้นเนาะค่ะเนาะ ฝีมือลูกเขยดีขึ้นบ่แม่ ดีขึ้นบ่ฝีมือลูกเขยตัดหญ้า ดีขึ้นหลาย แม่ say you cut better. Yeah, you do good. หลุดละเอาเพิ่นแนมเห็นลูกเพิ่นน่ะแนวขอบหัวหลุด ติดให้ใหม่ ดื้อ ดื้อแฮงจนแนวขอบแตกออกจากกันเนาะค่ะเนาะหลุดออกจากกัน มือหนึ่งบ่ถนัดสิใส่ให้ใหม่หลายรอบอยู่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วตัดดีขึ้นหลายเนาะค่ะเนาะจากแรกๆแม่เฒ่าบ่ happy บ่ <laughs> แม่เฒ่าบ่ happy เลยลูกเขยตัดหญ้าให้เพราะว่ามันเสียหญ้าว่าซั่นว่าลูกเขยเฮ็ดบ่ดีเนาะค่ะเนาะลูกเขยก็พัฒนาฝีมือขึ้นหลายค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะทุกคนยาวค่ะอีหลีค่ะย่านงูเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันยาวแฮงเกิน แป๊บเดียว หลังจากที่ฝนตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะ ตรงนี้น้ำก็สิโหงเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ น้ำโหงค่ะโหงซุปปีหญ้าก็ขึ้นไวเนี่ยยาวหมดเนาะค่ะเนาะรู้สึกว่าตรงเนี่ย ทุกครั้งค่ะ ทุกคนค่ะ จะตัดก่อนเนาะค่ะเนาะแต่เพราะว่าจะเริ่มจากนี่ก็เลยยาวแห้งค่ะ ตัดไปทั้งพูนตัดหลังเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ทันได้ยาวซ้ำฟังทั้งพีนะคะฉันไปตัดหญ้าให้แม่ก่อนว่าซั่นว่าโทรบอกแม่เอาถุงมาพะนะทุกคนบอกยายเพ็ญฉันนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกพะนะเราหงุดหงิดแม่ค่ะทุกคน <laughs> เราหงุดหงิดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็จะได้หาถุงยัดๆเนาะค่ะเนาะเต็มๆค่ะทุกคนค่ะ แต่บ่รู้ว่าเราสิตัดต่อบ่เนาะค่ะเนาะอาจตัดต่อละค่ะ เพราะว่าถุงยังเหลืออยู่2ถุงเนาะค่ะเนาะนะเราเอาอันนี้แหละค่ะ ทุกคนตัดค่ะเนาะตัดหมูสะพายเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ อุปกรณ์การตัดหญ้าของเรา มีแน่สุอย่างค่ะทุกคนค่ะ <laughs> บ่ว่าสิเป็นตัดแบบยูแบบนั่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> แบบสะพายโอ้ยบ่ห่วงสุกโลนเนี่ยค่ะทุกคนค่ะนกจิกกินโอ้ยรุ่นที่สองนั่นแหละค่ะดูสูงๆพุ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นแต่ว่าบ่ดกซ้ำปีที่แล้วดอกค่ะบรรยากาศบ้านยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อก็สิมีเสียงหมู่เพิ่นตัดหญ้าตัดยุงทั้งข้างทั้งแข้งล่ะค่ะเสียงก็สิดังเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะชีวิตบ้านนอกเฮาค่ะทุกคนค่ะต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไร่ทำนานี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนอีสานในหาถุงเราก็สิใส่รถอีแตกโอ้ใส่รถรถท่าเนาะค่ะเนาะไปส่งแม่เฒ่าแล้วค่ะ Not happy <laughs> ยกไปไหวเนาะค่ะเนาะเอาหญ้าขึ้นรถแล้วค่ะทุกคนเอาหญ้าขึ้นรถแล้วเมื่อกี้ยายเพ็ญเอาโกโก้กับโซดาเขาคอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสามียายเพ็ญจะเปิดประตูหน้าบ้านย่านแลนออกไปนะคะย่านแลนออกนอกบ้านเนาะค่ะเนาะถ้าเวลาเราตัดเราก็สิจังซี่แหละค่ะตัดแล้วก็เอาไปส่งพร้อมค่ะไปส่งแม่เฒ่าเนาะโอ้หญ้าคือเหี่ยทิ้งล่ะนั่นอู้นถุงนั่นไปแล้วแม่เฒ่าลูกเขยสวยดีว่าแต่คันแม่เฒ่าเฮ็ดหยังมักซอยค่ะทุกคนค่ะไปสวนผุ่นคือกันแต่เห็นแม่เฒ่าเฮ็ดหยังเฮ็ดซอยแม่เฒ่า สุดพุ่นแม่เฒ่าเอารถเข็นมาเนาะ ที่จะเข็นไปนะคะทุกคนค่ะ ว่าหนักบ่ให้แม่เฒ่าใส่รถเข็น ก็เอาใส่รถท่าๆไป มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศบ้านยายเพ็ญมื้อนี้มีแดดค่ะทุกคนค่ะ ลมวีวีมื้อคืนนี้มีฝนค่ะทุกคนค่ะ ตกแห้งอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่โดนค่ะ มีฝนค่ะ ดินก็ชุ่มชื้นเนาะค่ะเนาะ
Yeah, I take home. Yeah. I want to get this from Ya.
โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอาไปแล้ว แม่เฒ่าบ่ทันไป แม่เฒ่าสินั่งเล่นอยู่นี่ต่อเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ กับบรรยากาศลมวีวีค่ะทุกคนกันแดดกัน เดี๋ยวแดดแห้งเดี๋ยวส่งสีบดค่ะทุกคนค่ะ เป็นกำกึ่งกำกึ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปปัจจุบันแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะพูดเปิดหน้าบ้านแล้ว เปิดหน้าบ้านไว้แล้ว เปิดได้อ้าไว้อยู่ เพราะว่าโกโก้กับโซดาขังไว้แล้ว